สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะมาเรียนวิชาการอ่านเขียนภาษาไทยนะคะ และก็กิจกรรมคลินิกภาษานะคะ เราอ่านบัญชีคำทั้งหมด 9 ชุดไปแล้วใช่ไหมคะ บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะคะ เด็กๆเราจะมาอ่านมาตราตัวสะกดกันนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะอ่านมาตราแม่กอกานะคะ มาตราตัวสะกดแม่กอกา ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูมาตราตัวสะกดแม่กอกากันเลยค่ะ แม่กอกานะคะง่ายๆเลยค่ะเด็กๆ อย่างที่เราเรียนไปนะคะ จะเป็นมาตราที่ไม่มีตัวสะกด มีแค่พยัญชนะต้นแล้วก็สระนะคะ อ่ะเรามาดูการอ่านคำกันเลยค่ะคำที่หนึ่งค่ะ ม้า นะคะ อ่านพร้อมกับคุณครูไปเลยนะคะลูก ลา แพะ แกะ หมา หมู ไก่ หนู หมี วัว เสือ งู ผีเสื้อนะคะ อันนี้เกี่ยวกับ สัตว์นะคะ ต่อไปนะคะ เกี่ยวกับสัตว์ทะเลนะคะปลา ปลาเก๋า ปลาบู ปลาเสือ ปลาหมอ โลมา จระเข้ เต่า ม้าน้ำ ปู ต่อไปนะคะ เกี่ยวกับผักเนาะ คะน้า มะเขือ ถั่ว เงาะ ลำไย มะไฟ ตะไคร้ มะละกอ มะระ ต่อไปนะคะ เกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้นะคะ เสื้อ เก้าอี้ โต๊ะ ตู้ กระเป๋า หวี กระทะ หม้อ กาน้ำ นาฬิกา สุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับหมวดเกี่ยวกับ ดอกไม้นะคะ จำปา จำปี มะลิ ชบา ราตรี หน้าวัวนะคะ เราอ่านคำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ จะไปอ่านประโยคกัน นะคะ เรามาดูประโยคนะคะ ประโยคมีด้วยกันทั้งหมด 10 ประโยคนะคะ มาดูประโยคที่1นะคะ เห็นที่คุณครูทำสีแดงๆไหมคะ นั่นแหละค่ะคือ มาตราตัวสะกดแม่กอกานะคะ มาตรากอกานั่นเองนะคะ ไดโนเสาร์เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์เด็กๆอ่านพร้อมกับคุณครูไปเลยนะคะ หัวใจของคนมี4ห้อง ตุ๊กตาสวมเสื้อสีฟ้า การแข่งขันกีฬาต้องทำตามกฎกติกา ยายกินลำไย น้ำลายยายไหลย้อย เรามาต่อกันนะคะคำที่ 6 ค่ะ แม่ผัดคะน้าหมูกรอบ สุดาซื้อนาฬิกาสามเรือน แม่ซื้อปลาทูสองเข่ง จระเข้เป็นสัตว์เลื้อยคลาน มีนิสัยดุร้าย คุณตาปลูกดอกมะลิไว้หน้าบ้าน เราอ่านประโยคกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านข้อความกัน วันนี้นะคะข้อความจะเป็นบทกลอนนะคะ เป็นกลอน6กลอน6นี่ก็คือจะมีวรรคละ6คำนะคะอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ แม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูแสมแลปูนา กะปูม้า ปูทะเล เต่านาและเต่าดำ อยู่ในน้ำกะจระเข้ ปลาทูอยู่ในทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี เด็กๆบางคนอาจจะเคยอ่านมาแล้วนะคะคำนะคะบทกลอนบทนี้นะคะ เกี่ยวกับทุกคำนะคะ จะเป็นมาตราตัวสะกดมาตรากอกานะคะ วันนี้นะคะ มาตรากอกาเราก็อ่านทั้งคำประโยคแล้วก็ข้อความที่วันนี้เราอ่านเป็นบทกลอนไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านเยอะๆนะคะ จะได้อ่านและเข้าใจมาตราตัวสะกด มาตรากอกามากขึ้นนะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ